Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับในคลิปนี้นะฮะฉันจะพาพวกนายไปดูเกมมือถือที่น่าเล่นและเปิดบริการในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ7เกมด้วยกันนะมีทั้งเปิดบริการบน store ไทยนะครับแล้วก็ store ต่างประเทศด้วยนะจะมีเกมอะไรบ้างนั้นเชิญรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ GUNSUPMobile เกมมือถือ Tower Defense ออนไลน์ให้เราสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่และส่งกองทัพเข้าสู่สนามรบนะครับพร้อมออกคำสั่งและสนับสนุนทหารเหล่านี้มีทั้งการโจมตีทางบกด้วยรถถังนะครับไปจนถึงการโจมตีทางอากาศส่วนรูปแบบการแข่งขันนะครับผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้าและป้องกันหอคอยจากผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับสร้างกลยุทธ์ในการต่อสู้และนำทหารที่ดีที่สุดของเรานะครับมายึดครองสนามรบแห่งนี้ให้ได้นะครับฟีเจอร์เด่นๆของเกมนี้นะครับหากเราไม่ชอบ PVP นะครับก็สามารถเล่นคนเดียวได้ด้วยนะมีทั้งโหมดต่อสู้สร้างฐานปริศนาป้องกันฝูงซอมบี้ที่บ้าคลั่งแหกคุกทหารและอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวครับมีระบบการวางแผนขยายและอัปเกรดฐานของเรานะครับเพื่อสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดจากทรัพยากรที่เราสะสมไว้นั่นเองนะฮะโดยเกมนี้นะครับเปิดให้บริการบน store ไทยวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ SoulTide เป็นเกมแนว RPG ผสมการ์ดเกมนะครับสไตล์อนิเมะสุดน่ารักที่เคยเปิดให้บริการในฝั่งจีนกันมาแล้วนะฮะโดยล่าสุดนะครับได้มีการประกาศให้ไปดาวน์โหลดตัวเกมล่วงหน้าฝั่ง global ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษกันได้แล้วนะผ่านระบบ Android เท่านั้นนะครับโดยจะพร้อมเปิดให้บริการรอบทดสอบกันในวันที่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับใครที่ติดใจภาพและเสียงจากเวอร์ชันจีนก็เตรียมตัวไว้กันให้ดีนะฮะคราวนี้ได้สนุกในรูปแบบที่อ่านออกกันได้แล้วนะครับฟินไปตามๆกันอย่างแน่นอนนะฮะโดยเรื่องราวของเกมนะครับจะเกี่ยวกับกลุ่มนักเชิดหุ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับที่พยายามกอบกู้โลกจากเหล่าแม่มดนั่นเองผู้เล่นจะกลายเป็นนักเชิดหุ่นและเข้าร่วมองค์กรเพื่อปกป้องเมืองนะฮะสำรวจเขาวงกตของโลกเอเลี่ยนและค้นพบความจริงการล่มสลายของโลกและเปลี่ยนจากความเน่าเปื่อยนะครับให้กลายเป็นเวทมนต์ไปด้วยกันส่วนจุดเด่นรายละเอียดภายในเกมนะครับจะมีตั้งแต่ภาพอาร์ตตัวละครที่มีเอกลักษณ์น่าค้นหานะครับออกเดินทางสำรวจเขาวงกตที่จะมีการ random รูปแบบที่แตกต่างไม่ซ้ำกันอยู่มากมายเลยทีเดียวครับมีเหตุการณ์ในเรื่องที่หลากหลายมากเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่สนใจเกมแนวนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมล่วงหน้าได้แล้วนะแล้วก็เจอกันในรอบทดสอบนะครับในวันที่ 8 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม TrahaInfinity เป็นเกมแนว MMORPG นะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวออกมาอย่างยิ่งใหญ่สมกับการที่ใครหลายคนรอคอยกันจริงๆเลยนะครับ เป็นเกมฟอร์มยักษ์แห่งปี โดยทางค่ายเกมนี้นะครับประกาศเปิดตัวพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับ ทางฝั่งโซนประเทศเกาหลีนะ ซึ่งในภาคนี้นะครับจะเน้นถ่ายทอดในส่วนมุมของโลก เรื่องราว ภูมิหลังและภูมิประเทศของทราฮาเมื่อ 200 ปีที่แล้ว และจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับทราฮามนุษย์เหนือธรรมชาติที่ได้รับพลังของเอลฟ์นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะมีตัวละครหลักอยู่ 4 คลาสด้วยกันให้เลือกเล่นคือ Reaper Sorceress Assassin และ Warrior แต่หลังจากเปิดให้บริการไปแล้วนะครับจะมี Archer ถูกเสริมเข้ามาเป็น job ที่ 5 และคาดว่าโหมด PVE นะครับ เปิด Guild War พิชิตดินแดน Conquest War เนี่ย จะเป็นโหมดพระเอกของเกม ซึ่งนอกจากจะมีค่าประสบการณ์เป็นรางวัลแจกให้สมาชิกในกิลด์อย่างทั่วถึงแล้วนะครับ จะมีธงประจำกิลด์ปักโชว์ไว้บนแผนที่ด้วย หรือถ้าเกิดผู้เล่นอยากได้ buff ดีๆนะครับ จากการออกล่าในแผนที่ที่โดนยึดไปแล้วเนี่ย จะต้องเอาสินค้าที่มีไปแลกจากเจ้าของพื้นที่นะฮะ หลังจากที่เล่นเกมไปได้ระยะหนึ่งจะมี NPC ผู้พิทักษ์โผล่มาช่วยปกป้องดินแดน ถ้าเกิดผู้เล่นที่อยากจะได้พื้นที่ตรงนี้นะครับจะต้องสู้กับ Guardian ผู้พิทักษ์แบบ1ต่อ1นั่นเองนะฮะ โดยเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการบน store เกาหลีวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ HeavenBurnsRed เกมมือถือแนว RPG นะครับ เป็นเรื่องราวของเด็กสาวกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นความหวังสุดท้ายของโลก เรื่องราวภายในเกมนี้ถูกประพันธ์โดยจุนไมเอดะ ซึ่งภายในเกมจะพูดถึงโลกที่ถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกว่าแคนเซอร์ ณ ตอนนั้นไม่มีอาวุธใดของมนุษย์สามารถต่อกรกับมันได้ ทำให้มนุษยชาติพ่ายแพ้และดินแดนถูกทิ้งร้างนั่นเองนะฮะอีกไม่นานนักมนุษยชาติจะสูญพันธุ์แต่ในที่สุดมนุษย์ก็สามารถสร้างอาวุธใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นอาวุธขั้นสูงสุดมีชื่อว่าเซราฟ โดยผู้ที่ติดตั้งเซราฟนี้เท่านั้นนะครับที่จะสามารถทำลายแคนเซอร์ได้ ในตอนนี้มนุษย์ได้ก่อตั้งหน่วยรบเซราฟคอปซึ่งคนในหน่วยนี้ทั้งหมดนะครับเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถบางอย่าง และลูก้าคายาโมริก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะฮะองค์ประกอบหลักๆของเกมนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าติดตามนะครับซึ่งรับรองได้ว่าเนื้อหาเนี่ยเข้มข้นสะใจแน่นอนนะและมีเสียงพากย์ขั้นเทพนะครับพบกับนักพากย์ทั้งหมด 50 คนพากย์ตัวละครด้วยกัน การออกสำรวจพื้นที่นะครับให้เราได้ออกเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ มากมาย และพบเจอกับสิ่งที่น่าสนใจตลอดการเดินทางเลยทีเดียวนะ gameplay ที่เข้าใจง่ายครับการต่อสู้ภายในเกมนี้สามารถควบคุมได้ง่ายๆโดยความร่วมมือระหว่างตัวละครเป็นกุญแจสำคัญนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมแนวนี้นะครับสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วผ่าน App Store และ Google Play นะครับ Store ญี่ปุ่นนะและจะเปิดให้บริการใน Store ญี่ปุ่นนะครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ Attack on Titan Brave Order เป็นเกมมือถือแนว Turn Based RPG นะครับ ภาพกราฟิก 3D สไตล์จิบินะครับ เราจะได้รับบทเป็นเอเลนเยเกอร์นะครับ ปกป้องและออกสำรวจโลกสุดแสนอันตรายที่เต็มไปด้วยไททันกินคน ตามหาคำตอบแห่งพลังไปกับเหล่าตัวละคร original ไม่ว่าจะเป็นมิคาสะ อามิน หัวหน้าหน่วยรีไวสุดเทพนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการบน store ญี่ปุ่นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม RagnarokVReturns เป็นเกมภาคต่อของ Ragnarok Valkyrie อย่างเป็นทางการนะครับ โดยภายในเกมนี้นะฮะจะพาผู้เล่นออกผจญภัยอีกครั้ง และจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง และกว้างขวางออกไปจากเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดจะดำเนินโดยมี Valkyrie เป็นศูนย์กลาง ซึ่งผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเสน่ห์ของ Ragnarok แบบดั้งเดิม แต่มีความสนุกที่มากขึ้นนะฮะ เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่เกิดใหม่ในรูปแบบมือถือของเกมออนไลน์นะครับ ชื่อดังระดับโลกอย่าง Ragnarok Online และมีคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย เช่น interface ที่เหมาะกับสมาร์ทโฟน โดยเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการบน store ต่างประเทศในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับ FlashParty เป็นเกมมือถือแนว Action Battle Royale นะครับ สัมผัสการต่อสู้รูปแบบเดียวกันกับ Super Smash Bros. และเกมนี้นะครับ เน้นการใช้ skill play ส่วนตัวเป็นหลักนะ ในการกระโดดหลบป้องกันการโจมตี และก็คอยหาจังหวะดีๆนะครับ สวน skill กลับไปนั่นเอง การคว้าชัยชนะของเกมนี้ก็ง่ายๆครับ กระแทกคู่ต่อสู้ให้กระเด้งออกนอกสนาม โดยเกมนี้นะครับจะเปิดให้บริการบน store ไทยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะครับ และนี่ก็คือ 7 เกมมือถือที่น่าเล่น แล้วก็เตรียมเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะครับ ใครที่สนใจเกมไหนก็สามารถไปลงทะเบียนรอกันได้เลยนะสำหรับฉันนะ ฉันว่าฉันจะลองเล่น Attack of Titan ดูนะครับ ตัวละครมันน่ารักดีนะ ส่วนใครที่สนใจเกมไหนก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วก็เตรียมเคลียร์พื้นที่โทรศัพท์นายเอาไว้ให้ดีกันละกันนะครับ เดี๋ยวพื้นที่ในโทรศัพท์นายมันจะไม่พอเอานะ ถ้ามีเกมมือถือที่สนุกสนุกและน่าเล่นอีกนะครับ ฉันก็จะมาลงคลิปแบบนี้เรื่อยๆ ให้พวกนายได้ดูแล้วก็เลือกเล่นเอานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปละ